Hey yo, what's up guy? My name is Beam นะฮะ วันนี้นะฮะบีมนะฮะจะมานะฮะ เปิดขวด อ่างงปกติเปิดกล่องวันนี้มาเปิดขวดฮะ วันนี้นะฮะบีมจะมารีวิวนะฮะชานมยี่ห้อหนึ่งที่เป็นอะไรที่ยอดฮิตกับคนไทยอยู่สักพักหนึ่งดีกว่านะฮะ และก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานนะฮะเขาบอกว่าชานมตัวเนี้ยนะฮะเหมือนจะเป็น rare item นะฮะเหมือนจะเป็นของ rare เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามีจำหน่ายแค่บางสาขานะฮะและมีจำหน่ายแค่ใน เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้นด้วยนะฮะซึ่งจะเป็นอะไรไม่ได้นะนอกจากยี่ห้อ นี่เลยนี่ชานมตัวนี้เลยนะฮะอ่าหลายๆคนมิมว่าน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้ดีนะฮะชุนช่วยเฮอหรือ just drink นั่นเองนะฮะก็บิมไม่รู้ว่าออกสำเนียงจีนถูกหรือเปล่านะก็อ่านตามเอานะฮะ ก็ อันนี้นะฮะเป็นชานมเอ้ยไม่ใช่สิเป็นนมพาสเจอร์ไรส์นะฮะที่เป็นรสชานมนั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าบริษัทนะฮะเถ้าแก่น้อยอีกแล้วนะฮะนี่บริษัทเถ้าแก่น้อยนะฮะเป็นผู้นำเข้าชานมตัวนี้นั่นเองนะฮะเขาบอกว่าชานมตัวนี้ยอดฮิตมากนะฮะในไต้หวันแล้วก็ขายไปทั่วๆเอเชียอีกด้วยนะฮะและตอนนี้นะประเทศไทยก็มีเข้ามาแล้วนะฮะส่วนตัวบิมเองไม่เคยกินไม่เคยดื่มดีกว่าไม่เคยลองดื่มชานมจากไต้หวันเพราะว่าส่วนตัวไม่เคยไปไม่เคยไปไต้หวันมาก่อนนะฮะเคยกินแต่ที่จีนเคยกินแต่ ที่ฮ่องกงนะฮะแต่ว่าไม่เคยไปกินที่ไต้หวันเลยซึ่งปกติแล้วเขาที่ที่รู้กันนะฮะว่า original ของชานมก็คือไต้หวันใช่ไหมและนี่ก็เขาบอกว่าเป็นกึ่งแบบว่ากึ่ง original เลยดีกว่าเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรส่วนผสมนี่คือมาจากแบบว่า original แท้ๆนะฮะแต่ว่าพอมาอยู่ในพาสเจอร์ไรส์แล้วเนี่ยทุกอย่างทุกสิ่งเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนไปนะฮะ โอเค ขออ่านอันนี้นิดนึงนะเพราะช่วงนี้บีมลดน้ำหนักนะ <laughs> ขออ่านนิดนึงว่ากี่แคลนะฮะ ทั้งหมดสองร้อยกิโลแคลอรี่นะฮะพลังจากไขมันหกสิบโอ้โหเยอะเหมือนกันแฮะ แต่ไม่เป็นไร เราจะลองชิมดูนะฮะเพราะว่าเห็นเห็นคนรีวิวมาเยอะแล้วเราก็อยากจะมารีวิวบ้างเพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกันนะฮะอย่างแรกเราอาจจะต้องเขย่าขวดก่อนนะตอนนี้นะอุ้ยตอนนี้นะที่ประเทศไทยเนี่ยมีรสเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีรสอื่นด้วยนะฮะมีแบบเขาเรียกอะไรมีกาแฟชาเขียวอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลองดูชานม ไต้หวันตัวนี้ก่อนดีกว่ามันเปิดยังไงล่ะนี่ อืม อืมกลิ่นหอมมากอ่ะเดี๋ยวต้องชิมก่อนว่ามันเหมือนยี่ห้ออะไรในไทยเราจะได้แบบ เปรียบเทียบได้นะฮะ มันกลิ่นหอมจริง เฮ้ยอร่อยอ่ะ เอาจริงปะ รสชาติชานมเนี้ยมันคุ้นมากเลยอ่ะ มันคุ้นมากแบบเหมือนเป็นชานม ชานมแก้วละสี่สิบบาทยี่ห้อหนึ่ง ในห้าง เออมันคุ้นจริง รสชาติมันคุ้นมาก บิมว่านะ เอางี้ดีกว่า เปรียบเทียบรสชาติง่ายๆ เหมือนยี่ห้อ ฟุกุ อันนี้เรื่องจริง บิมว่าถ้าลิ้นบิมไม่ผิดนะ เออเอาจริงๆอาจจะเป็นคนลิ้นจระเข้คนอื่นบอกว่าบิมเป็นคนที่กินอะไรแล้วรู้สึกว่าแบบ ไม่มีรสชาติใช่ป่ะ แต่บิมว่าอันเนี้ยเหมือนฟุกุ อืม เหมือนยี่ห้อฟุกุอ่ะ คือเข้าใจป่ะว่าชานมไข่มุกในในห้างอ่ะ มันก็จะมีแบบ มิกุชะ โอชายะ เพอริชา อะไรกันเออ แล้วก็อะไรนะโคโค่อะไรแบบนี้ป่ะ มันมีหลายยี่ห้อมากอะแล้วก็ฟุกุ แต่บิมว่าอันเนี้ยใกล้เคียงกับฟุกุมาก บิมว่ารสชาติมันใช่อ่ะ ในความรู้สึกนะฮะ ก็สำหรับราคานะฮะ เจ้าตัวชานมไข่มุกตัวนี้นะฮะ อยู่ที่ สามสิบห้า บาทนั่นเองนะฮะ มีขายในเซเว่นบางสาขาละกัน ไม่ทุกสาขานะ เพราะว่าบางสาขาก็ไม่มีนะ บางสาขาแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีนะฮะ ตอนนี้ก็บังเอิญไปเจอจริงๆ คือบีไม่ได้ตั้งใจไปค้นคว้าที่จะซื้อมา ค้นเขาเรียกอะไร ขนขวายที่จะซื้อมา เออพูดภาษาไทยไม่ชัดละ ขนขวายที่จะซื้อมา ซึ่งอันเนี้ยไปเดินอยู่เซเว่นแถวบ้านคุณย่าเออเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดหนองแขมกรุงเทพ เออ แล้วก็ไปเจอมานะฮะ เป็นตัวนี้อร่อยไหม บอกเลยว่าอร่อยนะฮะ ก็ถ้ามีเขาเรียกว่าอะไรอะพุดดิ้งหรือว่ามีวุ้นหรือว่ามีตัวไข่มุกเนี่ยใส่ลงไปเนี่ยรับรองว่าโห perfect เลยนะฮะ ก็ถือว่าอร่อยนะฮะ ก็สำหรับใครนะที่สนใจก็ไปหาซื้อตามที่เซเว่นได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้นะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ติดตามคลิปนี้จนจบนะฮะ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้บิมด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะ thank you for watching ฮะ